โลกโซเชียลร้อนฉ่าอีกครั้ง หลังป้าข้างบ้าน คนเดิมออกมาโพสต์พาดพิงถึงบอสบิ๊กแบบจัดเต็ม โดยมีการเหน็บแนมชีวิตส่วนตัว และการทำธุรกิจของบอสบิ๊กว่าเป็นเพียงชีวิตติดคอนเทนต์ ชอบเกาะกระแสไปวันๆ พร้อมทั้งบอกว่าธุรกิจแนวนี้อยู่ต่างจังหวัด คงไม่ค่อยมีลูกค้าหรือสายเปย์หน้าไหน ไปใช้บริการมากนัก ถ้าเดาผิดก็ขออภัย สุดท้ายมันก็จะค่อยๆ หายไปตามกาลเวลา พร้อมสาดประโยคแสบๆว่า ยุคนี้ข้าวยากหมากแพง ถ้าไม่หาลูกค้าประจำก็คงอยู่ไม่รอดหรอก จะหวังแค่ชื่อผู้ใหญ่บ้านมาดึงคนให้มารวมกันในบาร์โฮสทุกอาทิตย์ คงไม่ได้หรอกค่ะ ซึ่งหลังโพสต์นี้หลุดออกมา ชาวเน็ตบางส่วนต่างพากันจับตา จนกระทั่งบอสบิ๊กเองเห็นข้อความดังกล่าวและทนไม่ไหว จึงปรากฏตัวใต้โพสต์ของป้า และฟาดกลับแบบไม่ไว้หน้า เขียนสั้นๆแต่เดือดว่า โอ้ย เอาตัวมึงให้รอดก่อน สภาพชีวิตมึงหาเกาะกระแสข่าวเขา ลำพังชีวิตมึงมีอะไรน่าติดตาม อิหัวกระดอ ข้อความสั้นๆ แต่แรงสะเทือนวงการทำให้แฟนคลับของบอสบิ๊กนับร้อยแห่เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ พร้อมคอมเมนต์สนับสนุนอย่างดุเดือด บางคนบอกว่า ธรรมดาแหละพวกชอบแทะชีวิตคนอื่น เขาจ้างงานนี้น้ำยาฆ่าปลวกต้องเข้าแล้วแหละ รักจ้าน้องบิ๊ก บางรายจัดแรงกว่านั้นว่า จริงเลย อีนี่ด่าแล้วก็มึน หาก่อกระแสไปทั่ว เสือกทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องตัวเอง อีแก่หาแสงไปใช้หนี้เขาก่อน อีคอ จุดสองจุด พูดแซะเขาก่อน บอสบิ๊กตามฟาดถึงที่ยังไม่สำนึกอีกนะ อีป้า รวมไปถึงอีกหลายความคิดเห็นที่ต่างสนับสนุนบอสบิ๊กให้เดินหน้า อย่าสนคำพูดด้านลบ ขณะที่ฝั่งป้าข้างบ้านจนถึงตอนนี้ ยังไม่มีการตอบโต้หรือเคลื่อนไหวใดๆเพิ่มเติมทำให้แฟนคลับหลายคนมองว่า น่าจะรู้ตัวแล้วว่างานนี้เจอบอสบิ๊กฟาดกลับแบบไม่ปราณี คำพูดแซะ เสียดสี หรือก่อกระแสดราม่าอาจเป็นแค่ทางลัดดังชั่วครู่ แต่ไม่ใช่ทางสร้างคุณค่าชีวิตจริง บอสบิ๊กเองเลือกจะตอบโต้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีและคนรอบข้างที่เขารัก แม้จะมีใครพยายามแซะหรือสร้างเรื่องเท็จ บอสบิ๊กยังยืนยันจะเดินหน้าทำงานต่อไปด้วยความจริงใจเสมอ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่เชื่อมั่นและอยู่ข้างกัน ทุกเสียง support คือ แรงผลักดันสำคัญให้ผมก้าวต่อไปไม่หยุดครับ